ทุกคนนี่มันเรื่องอะไรกันมิมิจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนแต่กลับกลายเป็นบ้านร้างการฮาโลวีนนี่มันน่ากลัวขนหัวลุกจริงๆนอนมาตอนบ่ายมิมิงองแงตกใจฝันเห็นเพื่อนอยู่ในบ้านร้างให้ปามารีบขับรถไปที่บ้านเพตาโดยด่วนเพราะว่ากลัวจะมีเรื่องอันตรายเกิดขึ้นพอมาถึงเฮ้ยไม่มีใครอยู่เลยวางขนมไว้แต่หยากไย่ขึ้นเต็มไปหมดมาอีกทีมามาเจอแม่มดน้อย
เทศ ตื่น ไม่มี แล้ว หัน
spider ยืนหลอกอยู่โอ้ยกลัวกลัวมันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงเนี่ยแล้วมี
แล้ว
ghost เต็มไปหมดเลยหลอนสุดๆเลยอ่ะไม่เอากลับบ้านดีกว่านั้นยังไม่พอสิงโตโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นี่มันอะไรกันมิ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 จะไม่กลับบ้านจริงๆหรอดูเอาสองเด็กก็รีบวิ่งไปหลอกคนอื่นอีกโอ้โหมิมิเขากลัวกันไปหมดแล้ว
เท่านั้น นี่ แล้ว โอ้ ว่าแต่ทุกคนทำไมบ้านทุกหลังถึงกลายเป็นแบบนี้ล่ะ
โอ้ยโอ้ยน่ากลัวขนาด dog ยังกลายเป็น ghost เลย
แต่วันนี้มิมิเขาใจกล้าขึ้นมากเลยนะดูสิ bye bye ghost ด้วย
บรรยากาศมันขนหัวลุกไปหมดมาม่าอยากกลับบ้าน
ตัดภาพมาที่มิมิคือชิลมากยืนกินไอติมสบายใจ
ไหนบอกมาบ้านเพื่อนไงมิมินี่มันบ้าน ghost ชัดๆ
แล้วทุกคนคิดว่าบ้านมิมิล่ะในฮาโลวีนปีนี้เราจะเป็นบ้าน ghost ไหม